อีกแล้ว
เออไม่ถามว่ามีใครถามว่าใครยิง
ตรงไหน
แตกไหม
ไอ้เหี้ย แต่ก็แต่กล้า
มาเป็นพวกพัน
ไอ้เหี้ยแม่งเกลียดนี่หายกูรู้เพื่อนเห็นบ้างด้วย
ก็เห็นนึกว่าใครยิงฟัง
เห็นมันวิ่งออกมาตั้งแต่
เออ
เฮ้ยมันดีมาใต้กูเปล่า กูนึกว่าเพื่อน
แจ็ครับตี
มันวิ่งออกมาตามหลังแกมา
เราก็แบ่งกันจน
มันเป็นบ้างแคนมันซ้อนอ่ะนึกว่าเป็น
เออ
วันนี้
ใจเลย
วันไหน
พี่บ้าเอาไป
มาได้มาได้อยู่ไหน พี่อยู่ตรงนี้มา
ยังไม่ได้เข้าตีนะยิงกันละใหญ่เลยนะ
พี่ผมขอทีแม็กได้ไหมที่ยิงอะไรนั่นน่ะ บอดี้แบบเยอะ ชนะอีกแล้วนะครับ
เพื่อนรักเพื่อน
ตำรวจพี่ตำรวจ ไม่เฮ้ยของ
เสือปืนบ้าง
นี่แบล็คปีเลยไหม
เสือปืนบ้างไหม
ใครเอาติ๊กต่อวะ
ตายพี่ตาย
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญ
ย้ายเซิร์ฟป่ะครับ
เกิดมาเป็นพวกพันเดียวกัน
ตอนแม่วิเอ็มเอซีมาค่าอยู่ที่พี่อยู่บนตำรวจอ่ะ
นั่นทะเล เหนื่อยไม่กลัว อยากจะมัน
ลองดูดีๆดิบนอู่ยังไม่เห็นมันขึ้นมานะ
วันไหน ดีร้ายเราจะ
เพื่อนมีสองตัวยิงปุ๊บมันกระโดดลงหนึ่งตัวไง
ข้างโพสเหรอ
เอาเราดูยังไงนะครับว่าศพไหนโดนยิงศพไหนยิงอะไรงง
บ้านแดงสองแดงครับ
มันอยู่
สองแดง
ไอ้โรถ
เฮ้ยโดนใครวะ
ไอศพที่ชื่ออยู่ข้างบนนี่มันโดนยิงหรือว่ายังไงครับ
คือของพี่อยู่ปะ
ใครรู้มั้ง เวลาดูหลุมศพอะดูข้างล่างข้างบนว่าของเพื่อนอะ
คือของพี่
เฮ้ยบ้านเฮ้ยบ้านแดงสอง
เก็บของเพื่อน
เก็บที่ไหนดูหลุมศพ ไปเช็คของเพื่อนดิว่ามันครบเปล่า
ไม่
ผมก็ถามอยู่ว่าดูยังไงครับว่าของเพื่อนชื่อขึ้นชื่อข้างบนหรือชื่อข้างล่าง
ได้ยินแต่เสียงปืน
ไม่ยุ่งไอ้สัตว์ ชอบอยู่
ไม่เป็นไรผมไปเอาแม็กด้วยพอดีเลย
ใครเนี่ยนอนอยู่ตรงศพอะในกระเป๋าอะ
ผมดูชื่อเอาใครตายยังไงว่าดูยังไงว่าคนไหนยิงอะไรยังไง ไปดูเลยว่าครบไม่ครบของผมว่าครบอ่ะ
โอ้หน้าไฟ
หลังคาบ้านแดงสองก็มี
เฮ้ยหน้าไฟมาหน้าไฟมา อยู่หน้าอู่แล้วเก็บของผมเร็วเร็วเร็ว
ตำรวจเริ่มเก็บ
สับสนใช่ไหมพี่
แตกครับแตกครับแตกครับ
โอเคเดี๋ยวมาเก็บของโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ผม
ถาม
ศพมันอยู่ตรงไหนครับผม
มันอยู่ตรงรถข้างหลังอะดูชื่อดิ
โอเค
จะเก็บกอง
บอกแล้วอย่าส่องนานนะอย่าส่องศพเพื่อน
ผมยิงแตกครับแตกครับ
ส่องนานแล้วจะเป็นลมแดด
อย่าไปเก็บของมั่วนะ อ่ะพี่
เมื่อขุนเขายังคงอยู่ สายน้ำยังคง
ตรงนี้ไม่มีหลุมอ๋อมีหลุมศพ
จากกันแม้จากไกล เรายังคงพบกันอีก จะกี่ปีหรือกี่เดือน จะเท่าไรก็ช่างหัว แค่มองตาก็รู้ตัว
อันนั้นมันยิงแตก
ถึงเวลาต้องทางใครทางมัน ก็เพื่อชีวิตที่ดีกว่า แต่ไม่ได้ดีกว่าเพื่อน
ไอ้หลุมศพนี่เวลาดูชื่อดูยังไงว่ายิงได้
กดตัววายครับ
ไม่ใช่หมายถึง
เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อน
แต่ผม สับสนไงมันไม่มีเขียนว่าคนนี้
จะต่ำสูงขาวดำ
ข้างล่างนะครับ
ข้างล่างนี่คือคนที่ตาย
จะผิดชอบชั่วดี ก็ยังเป็นเพื่อนวันยังคำไม่ใช่แค่คำหนึ่งคำในพุทธ
แสดงว่าคนนี้คนที่ชื่อตัวยิงได้เนี่ย
เมื่อชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เลือกกระทำได้ จึงแบกฝันนั้นยิ่งใหญ่
ย้ายเซิร์ฟป่ะครับย้ายเซิร์ฟไหมนี่
ข้ามน้ำและข้ามฟ้า จะกี่ปีหรือกี่เดือน
เมื่อกี้โดนประหารเพราะว่า
เพื่อนใหม่ก็เพิ่มมา จอบประตูไว้จะรา ถึงได้รู้ว่าร่ำรวยเพื่อนฝูงนั้นเป็นวิธีที่ดีกว่า แต่ไม่ใช่ดีกว่าเพื่อน
กดแค่นี้เขาแรง
แค่ดีกว่าตัวเอง เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อน จะต่ำสูงขาว